การ ขอพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับเฮงเฮงรวยรวยเด้อใกล้ปีใหม่แล้ว ขอพี่น้องมีความสุขกันหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรีมิตรภาพที่ดีงาม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
ไปเฮ้า
ทำไมสวยจังวันนี้ ใต้ตา <laughs> ใต้ตานี่อายทำไมทำอะไรขนาดนี้นะ
เอาสีน้ำตาลสนอเขต
นี่จะพันละติบ
อ๋อคือหมานเฮีย
เดี๋ยวจะพันละติบ
อหย่างว่าเอิ่นคือจังค้นขากันแท้
สวัสดีครับ
<laughs>
กีตาร์พัง
สวัสดี
มันเลยจะเป็นลม
โอ้ยพักผ่อนได้ด้วยครับ
อันนี้แก้ไงมันไม่เท่ากัน แต่ว่ามีกีตาร์สวยจริง
พี่บอกเหยียดตาสวยทุกวันนั่นแหละ
สวยแต่ไม่ได้ตังค์หรอก ไว้
เฮ้ยนี่เด็กเอาคืออะไร
อ้อมดิ
อันนี้คืออะไร
อันนี้เซอร์ไพรส์มาก ไม่รู้ว่า
ไปไหนอ่ะ
มาล่ำน้ำฮักเกือบ
โอ้ย มาน้องระวัง
ตูห้องเช่า ประตูห้องเช่ามีนักข่าว
เป็นจังไดล่ะคันบ่ไฟมันก็สินั่งงอๆอยู่นั่น
ฉันนี่ละเฮ็ดเอง
ตลก
อาจจะมันตลกอีหยัง
จะไปลาดพร้าว
จะกลับไปยัง
อ่ะ
จะกลับไปยัง
ผู้จัดการไปนอนเฮียน ไปนอนแฟน
เป็นยังก่อน <laughs> พี่วัดดูเมื่อยล้าได้ครับช่วงนี้
เสียงจนสั้นยันลองเกียด นี่ความผมาในความอัน
บ่เคยลองเถื่อมันบ่
บ่เคยลองรวมแล้วแม่เพราะว่าแต่ก็ไปตัวนำได้เพียงนี้
อ๋อจนลืมเนาะเพลงอันนี้ไหม ที่ฉันบอกว่า พอได้เบิ่งใส่คลิป
ว่าอย่า
คลิปสาวอาหารจะว่าลืมกันบ่
ปีที่แล้วก็เตยจนเหย้าแล้ววะ
เออปีที่แล้วจดจะเหงาปีนี้บ่ได้บายเลย
แต่ปีนี้ว่าได้เตย
ถ้าอยู่ความทรงจำดีๆยัง
นึกว่าจะมีคนมาเปลี่ยนเพลงนี้แหละแม่นบอก
อ่า
แต่เพลงนี้พ่อวัดก็ทำออกมาดีไงก็
อาโจมพักไหน
น่าจะนางานเลยครับพี่
พี่อาจัวไหมไม่เอาเพลงนำมาเต้ย
ไม่อะไร
เป็นชุดก่อน
มาทำไมให้อายบ้านนาละนวลน้อง
หยุด หยุด ให้มันได้พักก่อน
โจโจกูเด้
แต่แม่ปอชอบนะเพลงนี้ แม่ปอชอบมาก
ชอบเพลงจ้า น้องมานักกะลองเมื่อคืนเนาะ
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้อง
อันโหดซิปให้แน่
ไม่ต้องกลับคืนมา เสียงแหบมาก
พอแล้วอีก
เป็นซิลิพอนแล้วตอนนี้
เสียงก็เริ่มแหบ เอาพอสำเร็จแล้วครับเอาสำเร็จแล้วครับ
เอามานั่งรู้สิไหมพี่วันนี้
เมื่อกินน้ำตาจึงรู้ค่าของคำ
คำเตือนแม่
เชื่อในรักแท้เอิน
เชื่อในรักแท้ เป็นแม่
แม่
นี่ตามพี่มา
สิริพรบ่
ก่อนไม่สิริพรเอาดูเอาดูสิริพรเนี่ย
สิริพรเสียงแหบ
มันเป็นยังไง
เมื่อกินน้ำตา
ยัง
เมื่อกินน้ำตาจึงรู้ค่าของคำเตือนแม่
เอา เงาเสียงมาดิ
เออ
นี่แม่มาแพ้รัก ฟื้นค่ะแม่
ปืนก็ไม่
เตือนคำแม่ที่ตามพี่มา
เออ ยอมกินก่อนเกลือ
คือจะได้ ยอมกินก่อนเกลือ
ยอมกินก้อนเกลือ
เพราะเชื่อนะครับ
เพราะเชื่อในคำสัญญา
ไม่ใช่แบบนี้ก็ได้
ก็ได้ที่ละทอนอีกครั้งเนาะ นั่งยัง <laughs> อ๋อ เอาคนออกก่อน เบิ่งเบิ่ง
เปิดประตูให้แน่
อะไรอยู่ข้างใน
ไปส่งน้องแล้ว
ใจฮอด
โอ้ยหมอลำ
เอาไม้ก่อนนะเอาไม้ก่อนนะ
ปิ่นทองบอมีเอาไม่เกิด
หมอลำออแตก
เอาก่อนไม่ลุงนี่ล่ะ
นั่นท่าคิดจังไดล่ะหน่อยที่คือกันก็เสด็จพีน่ะหลักเสด็จพี
เออ
ละว่าโอ้นอ
เอาซื้อไปนะ
นั่นท่าเอกกะกันกลุ่มคือไปสูงใจฮอด
พูดอ่ะย่างไปใกล้ๆมันพูดอ่ะ
ปิ่นทองบ่มีหญิงคือหัวใจบ่าวสาวจักสิเว้าหลักจังได แต่ละมือมีแต่ใด ไปเล่นว่าวก็เสนา เอ้ย หรือว่าสีพัญญาพระปิ่นทองบ่ทัน พอ
ก่อนไผก่อนนี่
แม่ลุง และตอนนั่งแก้วตายายพ่อกับแม
เอาคือ่จื้อได้ครับเถอะ
พ่อกุ้งเอ้ยพระสุมินคือใหญ่แท้ไผเราสิยกไว้แต่พระอินทร์ก็ยังยกบ่ได้ไผพาวาภาษากน เอ้ย ได้สุมีมนต์กายาหวัง สิทำได้ ขัดใจเอ้ยบ่นอเจ้า
อย่าจื้อมาดิ
เออเอา
เอออย่าจื้อ
ได้บอก
ได้
ครับ
ขอตัวแล้วครับ
ไปเดินทางปลอดภัย
อีหยังครับ
รอบที่สอง
เขาเป็นอันตอนอยู่น้ำโชว์รูมรถ
ลูกคอได้บ่
บ๊ายบาย
เจอกันตอนเย็น พี่อาจูว่างแล้วก็โทรหาด้วยนะ
โอเค โอเค สำหรับอีแม่เดี๋ยว ป้าลืมหอโทรศัพท์เหรอคือ
โอ้แม่
อีหลีบ่แม่สักใครอย่าเอามาขึ้นซะ
ก็บอกให้
จักนาทีแล้วแม่ เอาไปต่อเอา <laughs> มันล่ำก่อนเจ้าเงี้ยวเงี้ยวอยู่มัน ไปแล้วครับพ่อ ครับสวัสดีครับ ครับผม ฝากพ่อแม่กดติดตาม ถ่ายให้ดูรอบๆนะครับ ช้างกลับแล้วเหรอครับ อะไรนะ มานี่
พี่จะเป็นชาวเกาะใช่ไหม
มีแมนแล้ว โอ้มา อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
อะไร การแม่อันนี้ผู้สาวเราซื้อให้แม่ผู้สาว
อ๋อผู้สาวเสื้อให้
ผู้สาวพี่ๆอ่ะล่ะบ่แม่นผู้สาวอันนั้นดอกสวัสดีครับแม่พี่อาจูแล้วเป็นชาวเกาะครับ
<laughs>
ครับน้องกำลังสิปังแล้ว
ไปแล้วเหรอ
มัน
พ่อเราบอก
เนี่ย
ได้8คลิป10 คลิปไปมาเนี่ย
ได้ติป ได้ติปเกือบหมื่นมานี่
ผู้ใด ว่า
อืม
ติดพ่อ น้องสาวหมานเนาะ
สุดยอดเลยหมาเลยมานี่ไอ้ไปเป็นต่อฉากกำ นี่แต่แบ่งพันเนาะ แบ่งพันแบ่ง500ดีใจน้ำน้องหมานครับ
เตยล่าก็ยังได้อยู่
เออ
เออ
นี่ล่ะจั่งได้เฮ็ดเรือนไวไว
เออ
เอ้า
เก็บเงินก่อน
15มื้อนี้ก็นั่นล่ะว่าสิ
เก็บเงินแสนดิ
อยากได้อยู่ <laughs> แต่บ่ฮอด
เอ้ยมันวันที่เท่าใดเองเพิ่งวันที่3ที่4 เอง
เอา ไปต่อเติมเรือนก่อน
อืม
นี่ล่ะได้อันนี้มื้อนี้ก็สิโอนทางบ้านเลย แล้วมันเบิด แล้วสิใช้เบิด
คันมีกับฟ้าวโอน
เออคันมีก็ฟ้าวโอนเดี๋ยวมันเบิดเพราะว่าเจ้าของเก็บเงิน
คันว่าซั่นว่ายัง
ไปรถไปรถผู้ใดนี่
ไปกับพี่ปา
ไปแล้วครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม